แหนมนะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งแบบลุค Clean Girl Clean Girl Makeup นะคะเน้นงานผิว ผิวฉ่ำผิว glow เล่นเงาเล่นแสง ดูสภาพก่อนก็คือสิวแบบเต็มมากนะคะตรงนี้ฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มจากการบำรุงก่อนค่ะ ตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวอุดตันนะคะ คือช่วงนี้สิวอุดตันเนี่ยแบบเยอะมากทุกคนแต่กำลังคิดอยู่นะว่าจะใส่คอนแทคเลนส์หรือไม่ใส่ดีใส่ดีกว่านะคะ มันจะได้ complete look เนาะ สีที่แหนมใส่นะคะ จะเป็นสีแบบน้ำตาลอะจะเป็นขอบน้ำตาลค่ะ ใส่มาแล้วนะคะคอนแทคเลนส์สีน้ำตาลตาจะได้ดูละมุนขึ้นแล้วก็ตาไม่ลอยด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือการทากันแดด แหนมใช้ของ Biore นะคะ กันแดดนะคะทุกคนทาทุกวันนะ แล้วก็เติมด้วยยิ่งดีนะ ปากแห้งมาก ใช้เป็นของดีเซ่นะคะ เป็นลิปสักปาก มันจะมีแบบ ความสีชมพู นิดนึงอะเห็นปะมันไม่ได้แดงจ๋านะคะ แต่ว่าเขามี3สูตรนะตัวเนี้ยแต่รู้สึกชอบตัวนี้มากกว่า เป็นตัว original ของเขานะคะเนื้อชมพูอ่อนๆเห็นปะ Vitamin Face Base นะคะของ Bobbi Brown ตัวนี้ขาดไม่ได้นะคะสำหรับคนที่อยากให้หน้ามันมีความแบบฉ่ำเมคอัพติดโทนตัวนี้ก็คือเลิศมากต้องมีนะคะ ผิวแห้งแต่งหน้าไม่ติดแต่งหน้า crack คราบนะคะ ต้องลองตัวนี้ ใช้ดีมาก ลุคนี้นะคะเราจะเน้นโชว์ผิวธรรมชาตินะคะ แต่สำหรับใครที่มีสิวแล้วก็รอยสิวเนี่ยเราก็ต้องปิดให้กริบอันนี้ก็คือเห็นปะ รอยสิวแบบ เต็มอะแหนมจะใช้2ตัวนี้นะคะของเดซูมีกับนานะคะ N04 เลยก็คือเป็นสีเข้มสุดของเขานะคะ แต่แหนมรู้สึกว่าแหนมใช้แล้วรู้สึกชอบสีแบบแทนๆอะแล้วเนี่ยตอนนี้ทำไงเนี่ย จะลงค่าที่เป็นสิวให้ดูก่อนนะ ต้องค่อยๆบิวนะคะ รอยสิวเยอะมากนะคะตรงนี้ คือมันเป็นสีที่แบบสวยอะแล้วมันก็ตรงกับเฉดผิวแหนมพอดีเลยนะ เบอร์ N04 นะคะ Medium Fall คือสวยมาก คือสวยสุดๆ เดี๋ยวต้องไปตำเพิ่มแบบ เน้นงานผิวธรรมชาตินะคะ ผิวก็จะต้องมีความแบบเงาเงาใสๆ จะประมาณนี้นะคะสำหรับ cushion เวลาเลือก cushion แหนมแนะนำให้เลือกแบบ ที่มันตรงกับผิวคอผิวร่างกายของเรานะคะ หน้าเราจะได้ไม่ลอยนะ ถ้าสมมติว่าอยากจะให้มันแบบว่าสว่างขึ้นค่อยเติมคอนซีลเลอร์ที่มันมีความสว่างบริเวณแบบ T-zone แบบคางเอยใต้ตาจมูกแล้วก็หน้าผากแทนนะคะน่าจะได้ดูมีมิติมากขึ้นนะคอนซีลเลอร์ของ NARS นะคะ อันนี้แหนมใช้เป็นสีคัสตาร์ด ขาวมาก เพราะว่าตอนนั้นนะผิวขาว แต่ตอนเนี้ยเข้มเลยแทนมาก กดมาตานะ ลุคที่แหนมชอบมากนะ เพราะว่ามันแต่งง่ายดีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ งานผิวพลาสติกนะคะของ Rare Beauty อันนี้เป็นสี Bright Shine นะคะ สีนี้ก็คือคิดว่าโอเคเลยนะข้างจมูกก็บริเวณนี้นะคะ ตรงไหนที่มันเป็นสิวก็เว้นไว้ แอบอันตรายอยู่ กลัวว่ามันจะอุดตันนะคะ อ่ะ ก็ นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ประมาณนี้พอ ใช้ brush ต่อนะคะ brush ของ Rare Beauty เหมือนกัน อันนี้จะเป็นสี Happy นะคะ เป็นสีที่น่ารักมากนะทุกคน แล้วก็เหมาะกับ Clean Girl สุดๆเลย มันจะเป็นสีแบบชมพูนมอะเนี่ย แค่จุดเดียวก็คือเหลือๆแล้วนะคะสำหรับ Rare Beauty ใช้แปรงในการ blend นะคะ ความขี้เกียจอะเราก็จะใช้แปรงใหญ่นี่แหละ ไหนๆก็จะใช้แปรงนี้ แต่น้องก็ blend ได้นะ เลิศนะ ทุกคนดู คือมันแบบไม่รู้ว่าในกล้องเห็นป่ะ แต่มัน clean girl สุดๆ จิ้มไปเลยค่ะ ตรงหางตาแล้วก็จมูก แล้วก็ปลายจมูกเล็กน้อยคางกลับมาข้างนี้ต่อ อันนี้ก็เป็นแปรงของ Rare Beauty นะคะหนูชอบมากหนูหมายว่าจะเก็บตังค์ซื้อเพิ่ม คือมันเกลี่ยสีได้แบบ ดีมาก ชอบอะแล้วมันแดงทั้งหน้าแล้วไงตอนเนี้ย clean ได้ยัง clean กี่โมง ขอข้ามไปที่งานคิ้วก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันโล้นแปลกๆ <laughs> หนูก็จะใช้ของ Can Make นะคะ สภาพคือเก่าแหละ ใช้ดีนะแหนมชอบตลับของ Can Make มากเลยนะ ฝามันหลุดใช่ไหม มันสามารถต่อได้ทุกคน แล้วมันแบบไม่ได้หักไม่กองแกงนะ แข็งแรงมาก เอาไปเลย packaging แบบ1,000/10 สีนี้เลย งานคิ้วง่ายมาก ฟูฟูฟูแล้วเดี๋ยวจะปัดคิ้วให้มันแบบมีความดุ้งดุ้งนะ ประมาณนี้นะคะมาสคาร่าคิ้วของ Romance ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีแบบน้ำตาลเทา เทาแบบเทามาก อ่อนๆเลยอะ เราจะปัดให้มันดู soft แล้วก็ดุ้งดุ้งนิดนึงนะคิ้วมันจะมีความแบบอ่อนลงละมุนขึ้นอะไรเงี้ย แต่ถ้าจะให้มันดุ้งมันไม่ดุ้งนะคะ เพราะว่าขนคิ้วไม่มี ก็จะได้ feel นี้นะ นะละมุนไหม อุ้ยละมุนอะคิ้วคือละมุนมาก ลุคนี้เราจะไม่แต่งตาเยอะนะคะ สีที่แหนมจะเติมเข้ามาอีกนิดนึงก็น่าจะเป็นสีแบบส้มๆพีชพีชนะ อันนี้เป็นตลับของโรแมนนะคะ ที่แหนมจะใช้นะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะ มันจะออกส้มๆนิดๆอะเพราะว่าตาเรามันชมพูไปละโรแมนอะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะที่แหนมชอบมาก คือสีสวยสีดี แต่ไม่ชอบแพ็กเกจนะคะ blend ให้มันฟุ้งๆอะ blend ทั้งเปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาล่างขาวๆ clean clean นิดนึง จะเอามาทำเป็น dolly eye ค่ะ แล้วก็ใช้แป้งแบบหัวเล็กๆอะ แหลมๆเล็กๆทำหน้าอย่างนี้ ถึงเราจะมีใต้ตาหลายชั้น แต่เราจะทำแค่ชั้นเดียวนะคะ นี่เนี่ย dolly eye เนี่ยต้องพิถีพิถันนะ ใช้สีน้ำตาลทำเงา dolly eye นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ มันมี3เส้น เพราะว่าตรงนี้ถุงใต้ตาเนี่ยเก็บถุงใต้ตาทีหลังด้วยแป้ง นี่ glitter นี้นะ เปลือกตานิดนึง แบบนิดเดียว ลุคนี้เราไม่เน้นแต่งตานะคะ แต่เราจะเน้นขนตาจึ้งค่ะ ขนตาต้องฟูต้องดุ้งต้องหนาแล้วขนตาสั้นมาก ต้องอาศัยการปัดให้ขนตามันแบบ ดุ้งดุ้งฟูฟูหนาๆนะคะ ใช้ Maybelline ค่ะ ชอบมาก ใช้มาตั้งแต่สมัยแบบสมัยเรียนนะคะ จริงๆลุคนี้น้องๆอ่ะสามารถแต่งไปเรียนได้นะ น้องๆมหาลัยอ่ะ มันแต่งง่ายใช่ไหมแล้วมันก็ดูแบบ clean clean อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย จากคนไม่มีขนตาเลย มีแล้วขนตาหนึ่งข้าง เติมตรงนี้นะ ตรงหางตาปะเป็น feel เหมือนอายไลเนอร์นะคะ แต่ว่านี้เราจะไม่ใช้อายไลเนอร์นะ เราจะเซตด้วยแป้งโปร่งแสงของ YOU ค่ะจะเป็นแป้งที่ไม่มีสีอะทุกคนแค่เอาไว้แบบเซตเครื่องสำอางเฉยๆนะคะ contour แบบฝุ่นกันค่ะ นะคะ เราจะใช้แปรงแบบนี้นะเซตใต้ตานะคะด้วยการกดลงมาอย่างเงี้ย เอ้ย ลืมบอกอันนี้เป็นของ f a r i n w e l นะคะ เราก็จะกดแบบนี้นะคะ ใช้ไฮไลท์ค่ะ นี่แบบพุ่งเลยไฮไลท์ก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ หน้าแบบพุ่งออกมาเลยอะจากตรงนี้ YOU กับ Judy Doll สี Peach นะคะ 10 ลงกรอบสีปากก่อนนะคะ นิดเดียว แล้วก็ นิ้ว blend แล้วนะคะ เราจะใช้เป็น Judy Doll N01 นะคะ clean ได้ยัง คือเบามาก หนูรู้สึกว่ามันน่าจะเบาไป Judy Doll N05 มาทาเพิ่มนะคะ ปากฉ่ำมากทุกคน BNB นะคะ มาเติมตรงกลางปาก สีอันนี้ก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงนะ แค่นิดเดียว Clean Girl Makeup เป็นไงกันบ้างคะกับลุคนี้ เป็นลุคที่แต่งเหมือนไม่ได้แต่งนะคะ แต่จริงๆ คือแต่งเยอะมาก ส่วนจิวเวลรี่นะคะ แนะนำให้ใส่เป็นจิวเล็กๆ ต่างหูนำก็จะใส่เป็นมุกแบบเล็กๆนี่นะ แล้วก็สร้อย น่ารักมากเลยลุคนี้ไปแต่งตามกันได้นะคะ เป็นลุคที่ฮิตฮอตมาก แล้วก็แต่งแล้วเหมือนไม่ได้แต่ง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหนมด้วยนะคะ ไปละ บาย